สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะเด้อพ้อกันตอนเช้ามื้อนี้เช้าเช้าอากาศดีดีค่ะ อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละอยู่สนามใกล้ๆบ้านนะคะมื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาหยังน้อเบิ่งข้างหลังค่ะ เบิ่งข้างหลัง ดอกแคค่ะ ดอก KhaeNa ที่เว้าให้ฟังมื้อคลิปตอนคลิปที่หนึ่งอะค่ะว่า ดอก KhaeNa เป็นจั่งใดเดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะเบิ่งค่ะ ดอก KhaeNa หลายหลาย อันนี้เป็นสนามในหมู่บ้านนะมีสองสนามนี่คือสนามสองแต่ว่ารอบๆอะค่ะ ดอกแคต้นแคทั้งนั้นเลยต้น KhaeNa โอ้ยไผมาเก็บกองไว้แต่เช้า <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะว่าเป็นจั่งใดดอก KhaeNa นั่นนะงามอีหลี ป้าเดี๋ยวมาซูมเบิ่งตรงนี้เบิ่งนี่คือกองไว้งามคักแท้โอ้ไผมาเฮ็ดเด็กน้อยในหมู่บ้านนี่มั้งกองไว้นี่อีกกองหนึ่งบัดนี้สายๆมาเด็กๆเขาก็สิมาโยนเล่นกันได้บัดนี้ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนาะเขาก็เลยบ่ค่อยให้ออกมามันสิมีการกั้นสนามนำนะคะกั้นสนามเด็กเล่นด้านนู้นน่ะกั้นสนามกั้นตรงนี้นำกั้นตรงศาลาน้อยเนี่ย แต่ว่าบริเวณนอกนั้นก็ยังย่างได้เดี๋ยวมื้อนี้สิเก็บดอกแคไปให้ป้าเพิ่นลวกก่อน แต่ว่าทุกมื้อที่ลวกอะเก็บข้างบ้านนะคะ เก็บข้างรั้วบ้าน แต่ว่ามันสิบ่หลายแบบนี้ อันนี้มันอยู่ในหญ้าเนาะหญ้าฮักเป็นดอกน้อย บางต้นก็สิเป็นดอกแคใหญ่ บางต้นก็สิเป็นแคน้อย ดอกน้อยๆโอ้ยดอกมันงามงามเห็นไหมล่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วอันนี้เป็นรายได้ได้คือกันเดะนี่สำหรับแบบว่าไผเก็บไปขายนำตลาดก็ได้เดะนี่แต่ว่าหมู่บ้านนี่เพิ่นสิมาเก็บไปกินกันจั่งซี้บางคนเพิ่นก็เก็บไปฝากพี่ฝากน้องคนอีสานเนาะแต่ว่าคนที่อยู่ในเมืองกรุงในกรุงเทพเพิ่นก็สิบางคนเพิ่นก็บ่รู้ว่ามันกินได้ตอนแรกๆมาอยู่ก็บ่รู้เดะว่ามันกินได้ป้าเพิ่นว่าโอ้ยต้น KhaeNa ต้น KhaeNa บ้านเราน่ะมันคนสวนเพิ่นก็ว่าโอ้ยกินได้กินได้บ้านเราเขาก็กินแบบนี้แหละบัดนี้ไปตลาดอ้าวเห็นเขาเอาไปวางขายเอ้าคือดอก KhaeNa บ้านเราตั่วนี่แต่ป้าหม้องใดอีกอันนี้หน้าร้อนเนาะหญ้าก็สิเริ่มตายแหน่ล่ะ นั่งเซาเมื่อยก่อนบ่ ตอนค่ำๆก็สิมาเล่นอยู่สนามนี่กันแหละ พาลูกมาเล่น ก็สิมีเด็กน้อยแล่นไปแล่นมาวิ่งไปวิ่งมาแถวเนี้ย หมู่บ้านนี่ส่วนใหญ่คนต่างชาติก็หลายนะคะ ทั้งจีน ฮ่องกง สิงคโปร์ แทบทุก หลาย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 ชาติอะที่มาอยู่เนี่ย อย่างหน้าบ้านนี่ก็สิเป็นคนจีน งาม ที่จริงมันก็งามเด้ สำหรับทัดหูอิหยังจั่งซี้ก็ได้เนาะ ใส่กันสองคนเขาก็คือสิบ่ว่าเฮาบ้าหรอก เห็นบ่ล่ะ ส่ำนี้ก็ได้กับข้าว ข้าวเช้าเลยเด้เนี่ย กับน้ำพริกถ้วยหนึ่งกะ ข้าวเหนียวจ้ำไปติล่ะ บำรุงหยังแน่น้อ เหมือนกับบำรุงเลือดหรือว่าเป็นยาระบายด้วยบ่ มื้อนั้นอ่านเบิ่งในเน็ตอะ เป็นยาระบาย นี่แคน้อยสิเป็นจั่งซี้ แต่นี่สิเป็นพันธุ์น้อย เนี่ย มันสิต่างกันเด้อค่ะ อันนี้ KhaeNa คือกันแต่ว่าพันธุ์น้อยน้อย อันนี้ KhaeNa เหมือนกันแต่ว่าพันธุ์ดอกใหญ่ ก้านมันสิต่างกันนะคะ ก้านน้อยกับก้านใหญ่ แต่รสชาติก็สิใกล้เคียงกันนั่นล่ะ สิบ่ค่อยต่างกันปานใด เอาดอกน้อยนำเนาะ ผสมกันไป บัดนี้คนสวน ส่วนใหญ่ก็เป็นคนอีสานบ้านเฮานะคะ ที่มาเฮ็ดสวนอยู่นี่ หมู่บ้านนี่ก็สิหลายคนอยู่ คนสวนเกือบ 10 คนมั้ง แต่ละมื้อเขาก็สิมีน้ำพริก มีป่น มีลาบมา อันนี้ก็สิกินดอกแคเนี่ย ปีหนึ่งมันสิออกประมาณจักเดือนอะป้า ประมาณ 3-4 เดือนเนาะ 3-4 เดือน เห็นไหม นี่คือเป็นแบบวิถีชนบทในเมืองกรุงเนาะ เป็นธรรมชาติอะ เป็นธรรมชาติที่ให้คุณค่าแบบให้ทั้งร่มเงา ให้ทั้งเป็นอาหาร ให้ทั้งเป็นยา โอ้ ดีอีหลี เมืองไทยนี่เนาะ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ในสนามก็มีดอกแค ดีคัก โอ้ย เป็นจั่งใดป้า มื้อนี้ใส่ชุดเข้ากันแฮงก็มาเก็บดอกแคนะคะ ชุดเดินสวน ชุดปกติอยู่บ้านเนี่ย เพราะว่าต้องแต่งแบบนี้ประจำ เพราะว่า 2-3 เดือนแล้วบ่ได้ออกนอกบ้าน ก็แต่งงาม แต่งงามอยู่บ้านนี่ล่ะ แต่งเล่นกับลูกไป ลูกถามว่า วันนี้คุณแม่จะไปไหน ไปทำงานเหรอคะ บอก ใช่ ไปทำงานลูก ทำงานก็คือลงมาข้างล่างนั่นล่ะ ลงมาเฮ็ดกับข้าว กินข้าวแล้วก็ขึ้นบ้านคือเก่า <laughs> อุ้ยน่ะ ได้เกือบเต็มตะกร้าละ เอาอีกบ่ป้า ไป เอาอีกอ่ะ หม่องนี้บ่ อุ้ย เด็กน้อยเพิ่นกองไว้เนาะ หม่องหั้น อ๋อ นี่ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ ป้าเพิ่นมักเด้เนี่ย ดอกนี่ กินทุกมื้อเพิ่นนั่น มีประโยชน์ดีคักแล้ววะ มันก็ปลอดสารเนาะ ปลอดสารของแท้เลยเด้เนี่ย ดอกนางฟ้านะ ต้นมันสูงสูงอะป้า เอาขึ้นเบิ่งต้นมันเนี่ย ต้นสูงอะค่ะ ปีนบ่ถึงเลยแหละ นั่นน่ะ ต้นสูงอีหลี ขนาดอยู่บ้านนอกยังบ่เคยเห็นเด้อค่ะ พันธุ์นี่ สงสัยในเมืองเขาเอามาขายให้ในเมืองหมด <laughs> ต้องเป็นคนโบราณ ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาน่ะ เขาสิฮู้ เพราะว่าเขาโทรไปถามแม่อยู่บ้าน เพิ่นว่า อู้ บ่มีแล้วลูก เดี๋ยวนี้ อันเขามาเอาต้นไปขาย เขาเอาต้นไป เขาไปขายในเมืองหมดแล้ว อ๋อ จำพ่อแม่เนาะ ต้นหนึ่งก็น่าสิแพงอยู่เด้นี่ หมู่บ้านนี่ต้นไม้หลายค่ะ สมกับชื่อว่าเดอะแพลนท์เนาะ อากาศกำลังดีประมาณ เมืองไทยก็ประมาณ 7 โมงเนาะป้าเนาะ ประมาณ 7 โมงนะคะ อากาศเย็นสบาย เช้านี้ก็สิเท่านี้นะคะเนาะ พ้อกันเดี๋ยวช่วงบ่ายๆ เด้อค่ะ ช่วงบ่ายๆ ก็สิมีหยังมาให้เบิ่งกันอีกเนาะ ติดตามเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ